ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ สวัสดีนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาก้าวทรงสูงนะคะ เป็นทรงอ่าออกงานนะคะ ทรงสูงออกงานนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แบ่งผมก่อน อ่า นี่นะคะ แบบนี้กึ่งกลางใบหูนะคะ ทั้งสองข้าง แบ่งยาวมาเลยนะคะ แบ่งยาวเลย แล้วรวบค่ะ รวบผมส่วนนี้เลยนะคะ นะคะ รวบผมส่วนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาด้วยหนังยางนะคะ หนังยางมัดแกงค่ะ จะแน่นที่สุดนะคะ นี่นะคะ ค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ พับเก็บไปด้านหน้าเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาส่วนหลังค่ะ หวี รวบขึ้นมาเลยค่ะ หวีค่อยรวบตะล่อมผมขึ้นมานะคะ เบาๆ บางคนผมเยอะนะคะ มันจะรวบยาก งั้นเราใช้วิธีนี้ได้นะคะ มัดสองรอบนะคะ แต่คนผมน้อยเราสามารถรวบมัดได้เลยทีเดียวนะคะ เอาสองส่วนนี้มารวมกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนังยางมัดแกง กิ๊บติดยาง หนังยางมัดแกงแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปตรงฐานผมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มัด สองรอบ ก็เสียบเข้าไปนะคะ ให้แน่น เสร็จแล้วนะคะถ้าที่บ้านเรามีกระจกนะคะ ที่บ้านเรามีกระจกเราจะมองกระจกไปข้างหน้าเนาะ ดูข้างหน้านะคะจากกระจกนะคะ เสร็จแล้วผมส่วนนี้นะคะหวีจัดระเบียบก่อนเนาะ ถ้าคนผมน้อยนะคะส่วนนี้ให้ยีด้านในนะคะ ยีด้านในนี้นะคะยีเข้ามานะคะ แต่ถ้าคนผมเยอะแล้วไม่ต้องยีนะคะอัดสเปรย์ไปเลยนะคะช่วงนี้ จัดระเบียบเส้นผมด้านนอกเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แบ่งผมมาค่ะ แบ่งผมมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะแบ่งผมมา ได้ลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ผมมาในส่วนเล็กๆนี้นะคะ เราก็มาพันรอบหนังยางของเราค่ะ นะคะ พันปิดหนังยางเลยนะคะ เสร็จแล้วกริบ ติดด้วย กิ๊บนะคะ เข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ หวีผมจัดระเบียบนะคะ ให้ผมเรียงเส้นสวยงามเนาะ เสร็จแล้วนะคะมัดค่ะ ด้วยหนังยางนะคะ หนังยางสีดำก็ได้หนังยางน้ำแกงก็ได้นะคะตรงนี้ นะคะแบบนี้เสร็จม้วนค่ะ ม้วนผมเข้าไปนะคะ อ่าจัดทรงผมนะคะให้สวยงาม เราจะติดกิ๊บไว้ก่อนนะคะแบบนี้ ตัดกิ๊บสีดำเลยก็ได้ เสียบค้างไว้ก่อนนะคะแบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วล็อกด้วยสเปรย์นะคะจะได้เป็นทรงผมทรง ก้าวทรงสูงนะคะแต่เป็นทรงออกงานราตรีนะคะตอนกลางคืนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับผมนะคะทรงสูงนะคะออกงานราตรีตอนกลางคืนนะคะลักษณะผมจะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะก้าวง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ สองข้างนะคะให้เท่ากันนะคะสวยงามแบบนี้ จัดตรงนี้ลงมาปิดก็ได้นะคะออกแบบให้สวยงามแล้วแต่ใจชอบนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะการก้าวทรงสูงนะคะเป็นประเภทงานออกงานราตรีนะคะอันนี้ใส่กับชุดไทยประยุกต์ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ